สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ เอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะเข้ากันมาต่อกันนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดที่ผ่านมาว่า มีเซียนใดเนี่ยนะคะ เขาก็มี สูตรของเอ็ดมินนะคะ แตกบนแตกล่างนะคะ0607เนาะนะคะ แล้วก็สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ของพ่อเฮงเข้ากับไปเบิ่งนำกันต่องวดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เข้ากับมาต่อกันนะคะหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่20นะคะ ว่ามีเซียนไหนนะคะ เข้า สูตรของแอดมินนะคะ เข้าเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างนะคะ นะคะ เสียงจักรจันทร์ห้องนะคะ ลาวพัฒนานะคะงวดวันที่22ของเซียนใบ ที่แรกเพิ่นให้ศูนย์อยู่เด้ท่านผู้ชมเพิ่นว่าศูนย์บ่อ่อนศูนย์บ่มาเพิ่นราคาศูนย์ออกนะคะ นี่ของเซียนใบนะคะ ไม่เข้านะคะ ของเซียนใบเนาะ ก็ของเซียนใหม่นะคะ ของเซียนใหม่เด่น7ร่อง6นะคะ ก็บ่เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ เข้าตัวเลขเด่น ของพ่อเฮงโอ้ของพ่อเฮง สูตรงวดที่ผ่านมาแปลกๆนะคะท่านผู้ชมเนาะมีแค่2ตัว4ตัว ของคนเขาหน่วย70 17นะคะ นี่ของพ่อเฮงนะคะ ก็ไม่เข้าแต่หลักหน่วยเนาะนะคะ มาสูตรหวยลาวนะคะ อันนี้เป็นสูตรหวยลาวนะคะ ของแอดมินสูตรนี่ ใช้ได้ทั้งหวยทุกหวยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เข้าเต็มๆนะคะ2เด้งนะคะ เข้า07และ06เข้าชุดตรง นะคะ อันนี้ชุด บางครั้งนะคะ สูตรนี้นะคะ อธิบายกันสูตรนี้บางครั้ง จับลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็น3สูตรนี้ใส่ได้หมดทุกทางนะคะท่านผู้ชมเนาะใครที่จับตัวเลขนะคะ เข้ากับมาเบิ่งกันตองวดนะคะ สูตรหวยลาวเนาะนะคะ โอ้ยเขาทั้ง8ตัวแล้ว87 06 07นะคะนะคะภาวนางวดนี้นะคะ ก็ขอให้สูตร หวยลาวนะคะ ต่อกันงวดวันที่22เอ็ดมินทำสูตรไปแล้วนะคะ สูตรหวยลาว เดี๋ยวจะเขียนในผู้ชมบางไหมเนาะสูตร มีวิธีจับสูตรนะคะท่านผู้ชมเนาะ สูตรว่าแล้วได้มา4ตัวบน4ตัวล่างนะคะ จับลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนมากตามสูตรก็จะจับไล่นี่นะคะ งวดนี้นะคะได้00เหมือนเดิมเอาท่านผู้ชมเลขจะบ่มา00บ่
เสียงจักจั่นนะคะคุณผู้ชมมันแม่งจักจั่นนั่นฮ้องดังๆนะคะ ขอโทษขออภัยเด้อนะคะ
17 09นะคะ86ตัดเนี่ยตัดเล่นได้นะคะสูตรนี้นะคะ บางครั้งเราก็จับลงสิประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าตามสูตรกล้องเฉียงเนาะนะคะชุดตรงนะคะ เดี๋ยวเขาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้ อ้าวได้00นะคะ เขาทรงดิ่งคือ00 17เรียกว่าไปใส่ว่ามันมีแต่ศูนย์นะท่านผู้ชม09นะคะและ86ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะคะสองตัวนี้นะคะ01 18นี่6คู่นะคะ18และ98นะคะ ทั้งหมดนะคะเลข8ตัวมีหมดทุกตัวนะคะจับออกมาแล้วแต่ว่าอย่าลืมจับ7667ด้วยนะคะแล้วอีกหนึ่งตัวเป็นตัวกันนะคะ อาเสียงแมงจักจั่นห้อง91นะคะ008นะคะ อันนี้4ตัวนะคะชุด4ตัว เพราะว่าสูตรนี้จะได้จับ4ตัวนะคะก็มี0198นะคะ7600นะคะ นี่ชุด4ตัวนะคะก็อย่าลืมตัวกันอีกหนึ่งตัวนะคะเพราะว่าไม่จับลงมานี้ก็คือ ตัวกันนะคะ76เนี่ยนะคะ โอ้ยชุดตรงที่ผ่านมาเขาสองเด้งนะคะเลขว่าไปไซก็ที่อยู่ในบริเวณนี่แหละท่านผู้ชมเนาะกับพิจารณานะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็91เนี่ยนะคะที่แอดมินกากบาทไว้ให้นะคะ ก็ชุดมี00170986นะคะชุดตรงนะคะส่วนชุดเต็มก็มี0118598 0991และ08นะคะ ชุด อันนี้หมายถึงตัวเด่นเด้อนี่นะคะ ก็มี76นะคะตัวกันชุด4ตัว0198 01 7600นะคะอ๋อ ประกอบวิชงวิลาบนะคะเขาตองวดนะคะผู้ชมเนาะสำหรับ สูตรหวยลาวนะคะแม่นๆนะคะงวดที่ผ่านมา เข้า2เด้งนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเราก็ไปดูเซียนๆกันเนาะนะคะ ว่าสูตรของพ่อเฮงจะออกมาตัวใดแน่นะคะ ส่วนตัวเด่นๆเน้นๆนะคะจะเป็นตัวที่แอดมินวงกลมให้เด้อนะคะผู้ชม0086 0191นะคะ นี่ชุด4ตัว7600นะคะ